สวัสดีครับ พวกผม Extern ชยธร ซื่อมิตรสกุลนะครับ แล้วก็ Extern ธนพลลือชัยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องของ pragmatic approach นะครับ ในเรื่องของ dyspepsia นะครับ โอเคเล่าโจทย์นิดนึงครับ ก็คือโจทย์เป็นเกี่ยวกับผู้ป่วยคนหนึ่งที่มีอาการอืดแน่นท้องมากนะครับ มักเป็นเวลาที่เอ่อ กินอาหารเนาะรู้สึกกังวลนะครับ ก็เลยถามคำถามกับคุณหมอว่าเอ่ออยากทานผักสดมากจะทำอย่างไรดีไม่ให้เกิดปัญหาเรื่องแบบวิธีการที่มีลมเยอะนะครับ แล้วก็ ควรจะกินผักอย่างไรให้ถูกวิธีนะครับ แล้วก็ควร ส่องตรวจส่องกล้องกระเพาะลำไส้ไหม อันนี้คือที่คำถามที่ถามนะครับ ส่วนคุณหมอก็ตอบไปว่าอาการท้องอืดเนี่ยมีอาการ เอ่ออืดเป็นอาการของ dyspepsia มีการอืดลมเต็มท้องนะครับ ก็ การรักษาที่เขาบอกแนะนำก็คือเป็นการเรื่องของให้ยาอย่างเดียว เช่น ยา คลายกระเพาะอาหารส่วนปลาย หรือว่าชื่อ mosapride นะครับแล้วก็หรือว่ายาออกฤทธิ์เพิ่มสารเคมีปลายประสาทอัตโนมัติที่เป็นพวกอะซิทิลโคลีนนะครับ เช่นยา acotiamide นะครับ ยาแก้แพ้ cyproheptadine หรือยาซึมเศร้าต้านกลุ่ม เอ่อ tricyclic หรือว่า เอส เอส อาร์ ไอ ที่เขาบอกว่าไม่ได้ผลนะครับ คืออันนี้คือที่ข้อมูลที่คุณหมอตอบเนาะ ซึ่งวันนี้เราจะมาหาคำตอบกันนะครับ ว่าสิ่งที่เขาตอบเนี่ยถูกต้องหรือเปล่านะครับ ครับ ก็เริ่มที่กันข้อแรกเลยครับ ก็คือ question แรกก็คือหา evidence เพื่อมา discuss กัน แล้วก็ support หรือว่าไม่ support ในหัวข้อนั้นๆนะครับ
ครับงั้นเรามาดูกันที่ paper แรกกันก่อนนะครับ ก็เป็น paper ที่เป็นการศึกษาระหว่าง prokinetic นะครับสองตัวก็ที่เราสนใจสองตัวก็คือ mosapride กับ acotiamide นะครับ ก็ใน paper นี้เป็น systematic review แล้วก็เป็น meta analysis นะครับ ก็มีการศึกษาถึง prokinetic หลายตัว แต่ว่ามีตัวที่เราสนใจร่วมด้วยสองตัวครับ ก็จากการศึกษาก็พบว่า acotiamide มีผลนัยสำคัญทางสถิติ ในการช่วยลดอาการของ functional dyspepsia นะครับ ในทางกลับกันก็คือ mosapride อ่ะยังไม่มีการศึกษาว่ามีนัยสำคัญทางสถิติ ว่าช่วยลดอาการของ functional dyspepsia ได้ครับ ครับอันนี้ก็เป็น forest plot นะครับ ก็ จากการสังเกตก็สามารถดูได้ว่า acotiamide นะครับ ก็มีผลนัยสำคัญทางสถิติจริงครับ ก็คือค่า อาร์ อาร์ ไม่คร่อมหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น mosapride อ่ะก็คือจะ มีค่า อาร์ อาร์ ที่คร่อมหนึ่งครับ ก็เลยไม่มีนัยสำคัญทางสถิตินะครับ อันนี้ก็เป็นอีก paper หนึ่งนะครับที่ ช่วยสนับสนุนว่า mosapride นะครับไม่มีผลทาง ไม่มีผลนัยสำคัญทางสถิติในการช่วยลดอาการ dyspepsia ได้นะครับ ต่อไปก็เป็น cyproheptadine นะครับ ใน cyproheptadine เนี่ยเราไม่ไม่สามารถหา paper ที่สนับสนุนการใช้ cyproheptadine ในการช่วยลดอาการ functional dyspepsia ในผู้ใหญ่ได้ แต่เราเจอเป็น paper ในเด็กแทนนะครับ ก็ ใน paper เนี้ยก็ ช่วยบอกได้ว่า cyproheptadine เนี่ย มีความปลอดภัยแล้วก็ มี efficacy ที่ดีในการช่วยรักษา dyspepsia ในเด็กได้นะครับ ครับก็สำหรับ antidepressant นะครับ อันนี้เป็น paper systematic review นะครับ ที่ตีพิมพ์ลง PLOS ONE ก็ สามารถสรุปได้ว่า ถ้าเป็น ที ซี เอ อ่ะ สามารถช่วยลดอาการ ของ functional dyspepsia ได้นะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดว่าเป็น เอส เอส อาร์ ไอ อ่ะ ยังสรุปไม่ได้ว่าช่วยลดอาการ dyspepsia ได้ครับ
ครับแล้วก็จากที่ได้กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยจะเห็นได้ว่าทั้งหมดเป็นการรักษาแบบใช้ยาโดยทั้งหมดเป็น pharmacologic treatment นะครับ เราเลยหา paper นี้มาเพื่อนำมาสรุปในการใช้ยานะครับ จาก Journal ของ Alimentary Pharmacology และ Therapeutics ซึ่งตีพิมพ์ในปี สองพันยี่สิบ ซึ่งถือว่าค่อนข้างอัปเดตเลยนะครับ หัวข้อเป็น Systematic Review and Network Meta-Analysis นะครับในเรื่องของ Efficacy of Drug for Functional Dyspepsia นะครับ โอเค ครับก็จากด้านซ้ายนะครับเป็น forest plot ของเรื่องของ improvement ของ functional dyspepsia symptom นะครับ จะเห็นได้ว่ายาที่เราสนใจเนี่ย ดูทางด้านซ้ายครับ ก็คือยา ที ซี เอ ที่เราสนใจก็เห็นว่ามัน improve symptom ได้จริง แล้วก็โดย significant ด้วยนะครับ มีเรื่องของ acotiamide นะครับที่ improve แบบ significant เหมือนกันนะครับ ส่วนตัว mosapride ก็จะเห็นว่ามัน improve นะ แต่ว่า มันไม่มีนัยสำคัญทางสถิตินะครับ ส่วนของตัว เอส เอส อาร์ ไอ ที่เราพูดกันก็คือ ถ้าเทียบกันก็คืออยู่ตรงที่หนึ่งพอดีก็คือไม่ได้ favor ไปทางใดทางหนึ่ง ซึ่งอาจจะไม่ได้มี benefit over placebo อย่างนี้นะครับ ทีนี้ไปดูกราฟทางฝั่งขวานะครับเอ่อฝั่งขวาเป็น forest plot ที่พูดถึง resolution ของ functional dyspepsia symptom นะครับ จะเห็นได้ว่ามีตัวเอ่อ standard dose ของ พี พี ไอ หรือไม่ว่าจะเป็น high dose หรือ low dose เนี่ย พวกนี้ทั้งหมดเนี่ยสามารถทำให้ resolution ของ symptom เกิดขึ้นได้นะครับ รวมถึง ทำให้ improve ของ functional dyspepsia symptom ได้เช่นกันนะครับ ส่วนยาตัวอื่นๆที่เราสนสนใจเช่น acotiamide หรือ mosapride พวกนี้ไม่ได้ช่วยในเรื่องของ resolution symptom นะครับ โดยสรุปนะครับก็คือ mosapride เนี่ยเป็นเอ่อมี improvement ของ symptom แต่ว่าเป็นไม่มีนัยสำคัญทางสถิตินะครับ Acotiamide significant improve of symptom นะครับ cyproheptadine นะครับ มี improve symptom ใน children แต่ว่าไม่ไม่มี evidence ในผู้ใหญ่ดังนั้นไม่สามารถนำมาใช้กับผู้ป่วยรายนี้ได้ครับ ที ซี เอ ก็ significant improve symptom แต่ว่าอาจจะต้องระวังนิดนึงเพราะว่า ที ซี เอ ค่อนข้างมี side effect ควรระมัดระวังในการใช้ในผู้สูงอายุมากๆนะครับ แล้วก็เรื่องของ เอส เอส อาร์ ไอ เนี่ยก็ไม่มีไม่มี benefit over placebo นะครับ ส่วน พี พี ไอ เนี่ยก็คือ significant ทั้ง improve symptom แล้วก็ resolution of symptom ครับ ครับ ก็นอกจากการสรุปการใช้ยาแล้วครับ ก็ขออนุญาตนำ guideline มาให้ดูว่าในการ approach ของ functional dyspepsia เนี่ยจริงๆควรจะเป็นยังไงร่วมด้วยนะครับ ก็คือจริงๆควรจะซักประวัติเพิ่มเติมนะครับ ในผู้ป่วยรายนี้ซักประวัติตรวจร่างกายเพิ่มเติมเพื่อหา alarm feature ที่ที่เป็นอาการค่อนข้างรุนแรง เช่นเอ่ออาเจียนเป็นเลือดนะครับเบื่ออาหารน้ำหนักลดถ่ายเป็นเลือดนะครับ อะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับ เพื่อดูว่าควรจะ investigation ต่อไปหรือเปล่า ซึ่งถ้ามันมี alarm feature เนี่ยสิ่งที่ควรทำอาจจะต้องเอ่อมี role ของการส่องกล้อง upper จี ไอ endoscopy เข้าไปนะครับ ซึ่งถ้าผู้ป่วยรายนี้เนี่ยไม่มีอาการอะไรเลยแล้วดูเข้าได้กับ functional dyspepsia นะครับ ก็คือตอบคำถามที่เขาถามว่าควรส่องกล้องไหมคำตอบคือคิดว่าถ้าไม่มีอาการ alarm feature ก็ยังไม่ต้องส่องกล้องนะครับ จะเป็นการรักษาของ functional dyspepsia ไปก่อนนะครับ ส่วนการรักษาของ functional dyspepsia เนี่ยก็คือจะใช้ยาเป็นหลักนะครับ ก็ก็จริงๆก็แบ่งตาม subtype นะครับ ถ้าเป็นของ postprandial distress syndrome ที่เป็นเด่นก็จะใช้เรื่องของยา prokinetic เป็นหลักนะครับเออเป็นหลักนะครับ ขอโทษครับ แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องของ epigastric pain syndrome เป็นหลักจะจะใช้ยา anti-secretory drug เป็นหลักนะครับ แล้วก็ดูว่าอาการดีขึ้นไหมนะครับ ส่วน antidepressant ที่เราพูดกันนะครับ พวก ที ซี เอ อย่างนี้ก็จะเป็นเอ่อ second line ไม่ใช่ first line ในการรักษานะครับ หรือว่าถ้าคนที่มีโรคของเอ่อภาวะโรค psychiatric ร่วมด้วย เช่นซึมเศร้าก็อาจจะพิจารณาใช้ก็ได้แล้วแต่บางรายไปนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเป็นยา second line นะครับ ไม่ใช่ first line นอกจากนี้ก็ยังเป็นอื่นๆตามกลไก pathophysiology ที่คิดว่าน่าจะเกิดในผู้ป่วยรายนั้น ซึ่งไม่ขอลงรายละเอียดในที่นี้นะครับ สรุปอีกครั้งก็คือ prokinetic สามารถใช้ได้ในผู้ป่วยรายนี้นะครับ โดยเฉพาะตัว acotiamide ซึ่งมี evidence suggest ชัดเจนนะครับ ส่วนเรื่องของ antidepressant ก็คือมีเรื่องของ ที ซี เอ ที่มีผล significant แต่ว่าไม่ใช่พิจารณาเป็นยาแรกในการใช้นะครับ รวมถึง พี พี ไอ ที่ได้ผลดีที่ improve ได้ทั้ง symptom resolution ก็อาจจะเป็น choice หนึ่งในการเลือกใช้กับผู้ป่วยรายนี้ได้ครับ ต่อไปจะพูดถึง non pharmacologic treatment นะครับ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยใน guideline dyspepsia เนี่ยไม่ได้มีแค่เรื่องของ pharmacologic เท่านั้น แต่ว่ามีจริงๆมีเรื่องของ non pharmacologic ที่มี evidence บางส่วนมาช่วยเอ่อ approve นะครับ แต่ว่าต้องยอมรับว่า evidence เนี่ยอาจจะยังไม่ได้เยอะมากพอ แล้วก็อาจจะเอ่อไม่ไม่ชัดเจนพอที่จะเป็นเอ่อเป็น high quality evidence นะครับ ก็เช่นพวก reassurance มี psychotherapy นะครับ มีเรื่องของการให้การกินอาหารที่ที่เหมาะสมนะครับ ก็จะเห็นว่าอาหารบางอย่างก็กระตุ้นให้เกิด dyspepsia ได้ โดยเฉพาะพวกผักผลไม้ หรืออาหารพวกนมต่างๆ ตามที่ได้โชว์เลยนะครับ บางคนก็จะเรียกว่าเป็น high FODMAP นะครับ ที่ประกอบด้วยแบบอาหารที่มีฟรุกโตส แลคโตส ฟรุกแตน กาแลคแตน โพลีออล โพลีออลนะครับ ก็จริงๆแล้วก็อาจจะแนะนำผู้ป่วยว่าจริงๆถ้าหลังกินอาหารประเภทไหนแล้วทำให้เกิดอาการก็อาจจะหลีกเลี่ยงอาหารประเภทนั้นนะครับ รวมถึงให้คำแนะนำในเรื่องอาหารดังที่แสดงไว้นะครับ ต่อไปเราจะมาต่อกันที่คำถามข้อสองนะครับว่าการ diagnosis ของ ไอ บี เอส แล้วก็ dyspepsia ใน Rome four criteria นะครับ ครับก็เริ่มกันที่ ไอ บี เอส นะครับ หรือว่า Irritable Bowel Syndrome นะครับ Rome four criteria เขาก็พูดว่าเออเป็นของต้องมีอาการของ recurrent abdominal pain นะครับ at least one day per week นะครับ แล้วก็ for the last three months นะ แล้วก็มีอาการที่ associate มากกว่าหรือเท่ากับ สอง ของ symptom พวกนี้ครับ ก็คือ หนึ่ง ก็คือ related to defecation นะครับ สอง associated with a change in frequency of stool ครับ แล้วก็ สาม associated with a change in form หรือ appearance of stool นะครับ ก็ criteria เนี้ยต้องมีอาการพวกนี้ติดต่อกันทั้งหมด สาม เดือน แล้วก็เริ่มมีอาการตั้งแต่เป็นเวลา หก เดือนนะครับ ถึงจะได้รับการวินิจฉัยว่าเป็น ไอ บี เอส ครับ ก็ ไอ บี เอส จริงๆ ก็มี subtype อีก สี่ subtype เลยนะครับ ก็มีเรื่องของ predominant constipation predominant diarrhea นะครับ หรือว่าอาจจะมี mix ทั้งสอง feature หรือว่าเป็น unclassified นะครับ ก็ criteria ก็คือดังที่แสดงในในสไลด์นี้เลยนะครับ ครับ ก็ในการ diag ไอ บี เอส เนี่ยเราจะเอาเรื่องของ stool นะครับ เข้ามาช่วยในการวินิจฉัยนะครับว่าอันไหนดูเป็นเข้ากับ constipation อันไหนดูเข้ากับ diarrhea นะครับ เราจะใช้ Bristol Stool Form Scale นะครับ ก็มี type หนึ่งถึง type เจ็ด ด้วยกันนะครับ type เจ็ดเนี่ยจะเป็น watery นะครับ เป็นเหลวเลย ส่วน type หนึ่งเนี่ยจะเป็นแบบ hard lump เป็นคล้ายๆแบบเอ่อขี้กระต่าย เป็นเม็ดเล็กๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เราจะนำมาดู classify เหมือนในรูปทางด้านขวานะครับ ก็ ถ้าเป็น constipation เนี่ยก็จะเป็น Bristol type หนึ่ง กับ type สอง เป็นหลักนะครับ ส่วนเป็นถ้าเป็นเด่นทางด้าน diarrhea ก็จะเป็น หก กับ เจ็ด เป็นหลักนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น mix กันก็มีตั้งแต่ หนึ่งถึงหก ได้เลย นี้นะครับ ก็อันนี้ก็จะแสดงให้ดูนะครับ โดยทั่วไป type สามถึง type ห้า จะเป็น type ที่ที่เจอได้ในคนปกติ เวลาคนถ่ายปกตินะครับ ครับ ต่อไปเป็นเรื่องของ functional dyspepsia นะครับของ Rome four criteria นะครับเขาบอกว่าต้องมีมากกว่าเท่ากับ หนึ่ง ในอาการของพวกนี้ก็คือมีเป็นแบบ bothersome postprandial fullness นะครับ bothersome early satiation นะครับ bothersome epigastric pain แล้วก็ bothersome epigastric burning นะครับเดี๋ยวจะพูดให้ฟังต่อไปว่า bothersome นี่หมายความว่ายังไงเนาะและอันต้องมีร่วมกับเอ่อต้อง rule out structural disease อื่นๆ เช่นเอ่อพวกของ ส่องกล้องแล้วเจอเป็น peptic ulcer หรือเปล่าครับ นอกจากนี้ต้อง rule out เรื่องของโรคทาง bowel อื่นๆ เช่น ไอ บี เอส เช่นกันนะครับ หรือว่าเรื่องของ gastroesophageal reflux disease นะครับ ก็ต้อง rule out ก่อนนะครับ แล้วก็ต้อง fulfill criteria ใน บี หนึ่ง เอ และ บี หนึ่ง บี ครับ ซึ่ง บี หนึ่ง เอ กับ บี หนึ่ง บี เนี่ยจะเป็น subtype ของ functional dyspepsia นะครับ บี หนึ่ง เอ ก็คือเป็นเรื่องของ postprandial distress syndrome นะครับ หมายความว่ายังไงก็คือหมายความว่าจะมีอาการหลังจากกินข้าวนะครับ หลังจากมื้ออาหาร จะทำให้เกิดอาการแน่นท้องนะครับ ก็คือมี bothersome postprandial fullness นะครับ แปลก็คือต้องรุนแรงที่รู้สึกว่ามันกระทบต่อ activity ทั่วไปของเรานะครับ แล้วก็มีเรื่องของ bothersome early satiation นะครับ ส่วนเรื่องของ epigastric pain syndrome ก็คือไม่ไม่ได้ขึ้นกับมื้ออาหาร หมายถึงว่าการกินมื้ออาหารไม่ได้ทำให้เกิด epigastric pain นะครับหมายถึงว่ามันจะเกิดไม่ได้ relate กับมื้ออาหารเนาะ ก็มีเรื่องของ bothersome epigastric pain แล้วก็ bothersome epigastric burning นะครับ ก็คือเป็น definition ก็คือ severe enough to impact on usual activity เหมือนกันนะครับ อย่างไรก็ตาม สอง feature นี้สามารถเกิดร่วมกันได้ เช่น หลังมื้ออาหารก็มีทั้ง epigastric pain หรือว่ามีเรื่องของ postprandial fullness syndrome ก็ถือว่าเป็น mixed type ที่เกิดร่วมกันได้ ต่อไปจะเป็นข้อ สาม นะครับ เป็นเรื่องของ differences between Rome ทรี กับ Rome โฟร์ criteria นะครับ เดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังเนาะ เริ่มต้นที่ ไอ บี เอส ก่อนนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าสิ่งที่ต่างใน Rome โฟร์ กับ Rome ทรี เนี่ยก็คือเป็นเรื่องของ criteria การ diag เรื่องของ frequency นะครับ ก็คือ ใน Rome โฟร์ เนี่ยต้องมีอย่างน้อย หนึ่ง วันใน หนึ่ง สัปดาห์นะครับ แต่ว่าในของ Rome ทรี เนี่ยจะเป็น สาม วันใน หนึ่ง เดือนเนาะ ซึ่งตัวเลขใหม่ที่ Rome โฟร์ ได้มาเกิดจากการเก็บ survey นะครับ ก็เลยเอามาทำใน criteria ครั้งนี้นะครับ ที่เปลี่ยนแปลง แล้วก็มีเรื่องของ definition ที่ทำให้ความกำกวมความเข้าใจยากทั้งผู้ป่วยทั้งคนวินิจฉัยเข้าใจมากขึ้นนะครับ ก็คือเพิ่มเป็นคำว่า related to defecation นะครับ อันที่สองก็เป็นใช้คำว่า associated with a change in frequency of stool ครับ อันที่สามคือ associated with a change in form of appearance ของ stool นะครับ ก็ criteria fulfill ก็คือต้องมีอาการอย่างเงี้ยอย่างน้อย สาม เดือนนะครับ แล้วก็มีเรื่องของ onset ต้องเริ่มมาเป็นอย่างน้อย หก เดือนถึงจะได้ diag วินิจฉัยเรื่องของ ไอ บี เอส นะครับ ต่อไปเป็นของ dyspepsia นะครับ ความแตกต่างระหว่าง Rome ทรีกับ Rome โฟร์ คือจะเพิ่มคำว่า bothersome เข้ามาในทุกทุกอาการ ดังที่เห็นก็จะเป็น bothersome postprandial fullness bothersome early satiation bothersome epigastric pain แล้วก็ bothersome epigastric burning นะครับ ซึ่งจุดประสงค์ที่เขาทำเนี่ยเพราะว่าทำให้ความเข้าใจใน definition ในคำนิยามเนี่ยให้เข้าใจกันชัดเจนขึ้นนะครับ แล้วก็ให้ผู้ป่วยแล้วก็ให้คนวินิจฉัยเนี่ยเข้าใจตรงกันมากขึ้นนะครับ แล้วก็เพิ่มเข้ามาว่าในการวินิจฉัยเนี่ยต้อง fulfill criteria ของ subtype subtype ใด subtype หนึ่งของตัวของ functional dyspepsia ได้แก่ postprandial distress syndrome หรือ epigastric pain syndrome นะครับ
ครับงั้นเดี๋ยวเรามาดูความสัมพันธ์ระหว่างโควิด pandemic นะครับกับ functional dyspepsia กันต่อนะครับ ก็ใน paper นี้เป็น paper ที่ศึกษาจากการ survey นะครับเป็นในช่วงที่มีความที่คนทั่วไปมีความเครียดเกี่ยวกับการระบาดของโรคโควิดนะครับ ก็สามารถสรุปได้ว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยมีผลกระทบในเชิงลบต่อผู้ป่วยที่เป็น functional dyspepsia แล้วก็ ไอ บี เอส เนี่ยให้อาการแย่ลงได้นะครับ ต่อมาก็เป็นความสัมพันธ์ระหว่างตัวโรคโควิดเองกับ จี ไอ symptom โดยในที่นี้เราอาจจะพูดถึง functional dyspepsia หรือว่าอาจจะเป็น diarrhea ด้วยนะครับ ก็ใน paper นี้สามารถสรุปได้ว่าในผู้ป่วยที่มี diarrhea หรือว่ามี จี ไอ symptom อ่ะอาจจะมีทำให้เกิดเป็น high risk group มากขึ้นนะครับ ในการที่จะเกิดผลเช่น เอ อาร์ ดี เอส หรือว่าจำเป็นต้อง admit ไอ ซี ยู นะครับ อันนี้เป็นอีก paper หนึ่งนะครับที่สนับสนุนว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยถ้าเกิดว่ามีอาการ จี ไอ symptom ร่วมด้วยอ่ะจะทำให้มี significant risk ในการเกิด เอ อาร์ ดี เอส มากขึ้นครับ
ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอเรื่องของ dyspepsia นะครับ ก็สรุปสั้นๆอีกครั้งนะครับ ก็ dyspepsia เนี่ยก็เราเวลาเราวินิจฉัยเราใช้เรื่องของ Rome four criteria ในการ diagnosis นะครับ แล้วก็ต้อง rule out structural อื่นๆ เช่น peptic ulcer disease หรือว่าเรื่องของ gastroesophageal reflux หรือว่าเป็นเรื่องของ Bowel disease เช่น ไอ บี เอส นะครับ รวมถึงการรักษาหลักของ dyspepsia เนี่ย functional dyspepsia เนี่ยก็คือการใช้ยาเป็นหลักนะครับ อย่างไรก็ตามการไม่ใช้ยาก็มีส่วนช่วยเหมือนกันในการทำให้อาการของผู้ป่วยดีขึ้นเช่นกันดังนั้นแล้วก็ สามารถทำไปได้ทั้งคู่นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณที่ตั้งใจฟังนะครับ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากการนำเสนอในครั้งนี้ขอบคุณครับ